สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ นะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับทีมงานทุ่งสะเทือนนะครับ เนี่ยเขาจอดตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ มาลงเมื่อคืนนะครับ เนี่ยยังไม่ได้เสร็จนาเดียวเลย ก็เฟืองแตกก่อนนะครับ เฟืองตัวเดิน ตอนนี้ก็ไปซื้อของมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เที่ยงแล้ว เพิ่งได้ของมาครบนะครับ วิ่งหาของ ไปสุรินทร์บุรีรัมย์สตึก กว่าจะได้มาครบนะครับ
โอ้ เจ้าน่ะ อานนท์ นี่อานนท์ บ้านนี่เดี๋ยว
น่าจะหายากครับ ของช่วงนี้ขาด
ยับเลย ก็แต่อยู่ทั่วทิศทั่วแดนเลย
เนี่ยเขาวิ่งหาน็อตตัวเนี้ย เนี่ย น็อตยึดเฟืองกระด้ง หายากมากเลย วิ่งจกสุรินทร์บุรีรัมย์ เอาจด หาน็อตกัน KPI
มันใจยังแต่ตรง
ไม่รู้ บางบอลดิ อย่าเมียนปรุงนะ เมียนปรุง รถรู้ใช่ ผมขายแบบเมียนปรุงเนี่ยนะ
มีกระดาษบานไหมนี่
เดี๋ยวไปทุน
โอ้ ดีนะ ขึ้นมาจากน้ำหน่อยตรงนี้ แต่ตรงนี้นี่ น้ำเต็มๆ เลย ไหนตัวไหนแตก
นี่ไง เฟืองนี่
โอ้ เฟืองเนี่ย นี่แตก อันนี้ตัวเก่าอ่ะ อันนี้ด้วยเหรอ อันนี้ไม่แตก
แตกก็เปลี่ยนมาแล้ว
อ๋อ แตกแค่ตัวนี้ตัวเดียว อ่ะ ก็โอเคครับ เดี๋ยวเขาก็น่าจะซ่อมอยู่ตรงนี้นะครับวันนี้ เดี๋ยวผมก็จะต้องไปแล้วนะครับ ตอนนี้ให้แชมป์ขับรออยู่นะครับ อ่ะ สู้ๆ ครับ เป็นกำลังใจให้ครับ ช่วยๆ ดูกันไปนะครับ ประกอบเสร็จก็นี่ครับ โรงงานตรงนี้เลยนะครับ